เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันสตรีสากล จังหวัดจันทบุรีได้จัดงานชาวจันทบุรีร่วมสร้างความดีถวายในหลวงค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และมีการมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่สตรีจาก 10 อำเภอของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งสตรีเหล่านี้จะมีการปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้เป็นสตรีตัวอย่างติดตามได้จากรายงานค่ะ
อดีตที่ผ่านมาสตรีมักตกเป็นฝ่ายที่อยู่ภายใต้อำนาจของชายไร้สิทธิและเสรีภาพ ถูกเอารัดเอาเปรียบต่อสตรีในสังคม จนกลายเป็นแรงผลักดันให้สตรีลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรม และความเท่าเทียมกันในสังคม ประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์และความสำคัญเกี่ยวกับบทบาท และสถานะของสตรี โดยจัดให้วันนี้เป็นวันสตรีสากล ทางจังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดงาน ชาวจันทบุรีร่วมสร้างความดีถวายในหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่บริเวณลานขนถ่ายสินค้า ศูนย์ราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานร่วมมือกันจัดโครงการ เนื่องในวันสตรีสากลที่ตรงกับวันที่ 8 มีนาคมของทุกปี
ในวันนี้นะคะเราได้จัดโครงการนะคะ ชาวจันทบุรีร่วมสร้างความดีถวายพ่อหลวงนะคะเนื่องในวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2556 ในทุกปีนะคะของวันสตรีสากลนั้นเราก็มีกิจกรรมในทุกปีแต่ในปีนี้สืบเนื่องมาจากปีพุทธชยันตีนะคะโครงการในวันนี้เป็นการรวมพลังไม่เฉพาะพี่น้องสตรีอาสาพัฒนาของจังหวัดจันทบุรีนะคะแต่เป็นโครงการของชาวจันทบุรีได้มาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีเรานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะได้มา เป็นประธานเปิดงานให้กับเราพร้อมกับมอบประกาศเกียรติคุณให้กับสตรีดีเด่นจากทั้ง10อำเภอนะคะซึ่งเราได้ คัดสรรสตรีซึ่งมีผลงานแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมจริงๆซึ่งรางวัลนี้ให้เป็นเกียรติประวัติให้เป็นกำลังใจในการที่สตรีนั้นจะได้ร่วมกันทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมกันต่อไปนะคะ
วันนี้กลุ่มพลังมวลชนสตรีจังหวัดจันทบุรี ร่วมใจกันใส่เสื้อผ้าสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงการกระทำความดีของกลุ่มสตรี จัดกิจกรรมชาวจันทบุรีร่วมสร้างความดีถวายในหลวง โดยมีสตรีจาก 10 อำเภอของจังหวัดจันทบุรี แสดงพลังในการร่วมกันจัดกิจกรรม พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างให้กับกลุ่มสตรี ซึ่งในวันนี้มีการคัดเลือกสตรีดีเด่นของแต่ละอำเภอในจังหวัดจันทบุรี ร่วมเข้ารับโล่รางวัลและเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติทั้งสิ้น 10 คนประกอบด้วย อำเภอเมือง นางสาวชบาดวงฤทัย อำเภอแหลมสิงห์ นางสาวอาลีจุงสาย อำเภอแก่งหางแมว นางรำพึงชูราศี อำเภอขลุง นางแช่มช้อยระอ อำเภอมะขามนางสาวสุนันทาชำนาญภัย อำเภอท่าใหม่นางวราพรพฤกษ์พิทักษ์กุล อำเภอเขาคิชกูฏนางจำปาแววสุวรรณ อำเภอนายอามนางซ่อนกลิ่นประจงจัด อำเภอสอยดาวร้อยตำรวจหญิงสมจิตจึงตระกูล และอำเภอโป่งน้ำร้อนนางชนินาถเหมือนพึ่ง และในส่วนของภาคเอกชนที่ได้รับเลือกเป็นสตรีดีเด่นประจำปี 2556 อีกจำนวน 2 คน ประกอบด้วย นางวัญญานิยมรัตน์และนางศิริลักษณ์จันทพฤกษ์ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนดีและปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคม และส่งเสริมองค์กรเกี่ยวกับสตรีในจังหวัดจันทบุรี โดยการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับสตรีดีเด่น ก็เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับสตรีและครอบครัว เพื่อเป็นการพัฒนางานทางด้านสตรีของจังหวัดจันทบุรีอีกต่อไป
ตัวพี่เองในการพัฒนาสังคมก่อนอื่นพี่ต้องพัฒนาบ้านของตนเองก่อนต้องให้ครอบครัวมีความอบอุ่นมีความเพียบพร้อมพร้อมทั้งสามีและลูก จากนั้นพี่ดูแลครอบครัวแล้วก็ต้องมาต่อที่สังคม เป็นเกียรติอันสูงนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะก็จะนำตนเองประพฤติปฏิบัติเป็นผู้นำที่ดี ค่ะ ยึดมั่นในศีลธรรมคุณธรรม แล้วก็ทำความดีเพื่อพ่อหลวง
ก็ส่วนมากจะเป็นทางสังคมอะค่ะช่วยเหลือทางสังคมอุทิศตัวให้กับสังคมทุกหน่วยงานนะคะหน่วยงานใดเรียกมาดิฉันก็จะไปช่วยถ้ามีเวลาก็ส่วนมากจะสละเวลาให้ไปเราเอาโครงการของในหลวง ราชดำริของราชินีอยู่ท่อนหนึ่งว่า ถ้าคนเราทุกคนถ้าคิดว่าไม่ว่างมันก็จะไม่ว่างทุกคนแต่ถ้าทุกคนสละเวลาคนละ5 นาทีมารวมกันทั้งประเทศเราก็จะได้เวลาหลายๆมารวมกัน ฉันก็เอา ราชดำรินี้ค่ะมาทำค่ะ
ในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้รับเลือกของอำเภอท่าใหม่นะคะก็ทุกครั้งที่มีกิจกรรมส่วนรวมนะคะดิฉันก็จะได้เข้าร่วมทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของตำบลของอำเภอหรือของจังหวัดถ้ามีหน่วยงานไหนหรือว่า ตรงไหนที่ให้พี่เข้าไปช่วยอะไรอย่างนี้คะมีส่วนร่วมพี่ก็ยินดีทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2556 จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการชาวจันทบุรีร่วมสร้างความดีถวายในหลวง เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้สตรีและทุกภาคส่วนของจังหวัดจันทบุรี ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมสร้างความดีถวายพ่อหลวง เนื่องในวันสตรีสากล และเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับสตรีดีเด่นจาก 10 อำเภอของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วย